บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายังวิหารติ คยาสีเส สิติง ภิกขุสหัสสเสนะ ตัตตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขเว อาทิตัง กิจจา ภิกขเว สัพพัง อาทิตัง จักขู ภิกขเว อาทิตัง รูปา อาทิตา จักขุวิญญาณัง อาทิตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตัง ลาอาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามะระเรนะ โสเคหิปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิตันติ วะทามิโสตัง อาทิตัง สัทธาอาทิตา โสตวิญญาณัง อาทิตัง โสตสัมผัสโส อาทิโต ยัมปิทัง อาทิตัง สัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตัง อาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามะระเรนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเส หิ อาทิตันติ วะทามิ อาทิขา นัง อาทิตัง คันธา อาทิตา ฆานวิญญาณัง อาทิตัง ฆานสัมผัสโส อาทิโต ยัมปิทัง อาทิ ฆานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตัง อาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามะระเรนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิตันติ วะทามิ ชิวหาอาทิตา รสาอาทิตา ชิวหาวิญญาณัง อาทิตัง ชิวหาสัมผัสโส อาทิโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขัง อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตัง อาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามะระเรนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปา ยาเสหิ อาทิตันติ วทามิกาโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปา ยาเสหิอาทิตันติ วะทามิมโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังทุกขังวาทุกขัง วาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามะระเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปาทาเย ยาเสหิอาทิตันติท วามิเอเอวังปัสสังภิกขโวสุ สุตวาอริยสาวโกจักขุวิสมิงปินิพินทติ รูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ กัมยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกข มาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติ ทัตเทตุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง โสตสัมผัสสะ ปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทตุปินิพินทติคานาวิญญาเนปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง คานาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพา นิ พินทติชิวหาปินิพินทติลาเสตุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะ ปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา ทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายัสมิงปินิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปินิพพินทติยากาย วิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินัมมัสเสปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทตินะโมวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทตินิพพินทติ ยัมปิทังมโน สัมผัสเสสะ ปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขะ ทุกขังวาอาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินะ นิพพินทัง วิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตต มีติญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตังพม มัจจริยังกตังก ละนีนัง นาทัพ ลังอิทัตตายติ ปชานาติติอิตะ อิทะมาโวจะภควะ ภควา สัตตมานะ หา เตภิกขุภควโตภาสิตังอิ ภินันทุงอิมัสมิงจะ ปะนะ เวยกะ กาละนัส มิง ภัญญมานะมาเน ยัต ตัสสะภิกขุสหัสสะจะ อนุปะ อนุปาทายะ สะ อาสวาหิจิตตา นิ วิมุตติงสุติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปเต มิคทาเยตัตระโขภิกขเว วาปัญจคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังอทิตัง อนัตตารูปัง จะหิทัง ภิกขะเว อัตตา อะภะวิ วิสสะ นายิทังรูปังอาพาธายะสังวัต เตยะ สัพเพ ถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขะเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาธายะสังวัตตตินะจะลัพภติรูปัง เอ วังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัต ตาเวทนาจะ หิทัง ภิกขเวอัตตา อัปภวิสสนายิทังเวทนาอาพาธายะสังวัตเต ยะ ลัพ เพถะจะเวทนายะเอ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาธายะสังวัตติตตินะจะลัพภติเวทนา จะ เว เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญา อนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสสนายิทังสัญญาอาพาธายะสังวัตเตยะสัพ เพถะจะลักขยะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเม สัญญามา อะ หิ สีติยัสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาธายะสังวัตต วินะจะลัพภติสัญญาจะเอวังเมสัญญา โหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภาววิสัง สุ อัน หิทัง สังขาราอาพาธายะสังวัตเตยุงสัพเพถะ จะสังขา เลสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอะเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาจะสังขาราอาพาธายะสังวัตต สัง วัตตันตินะจะลัพภติสังขาเรสุปิ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัง จะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ หายิทัง วิญญาณัง อปาทายะสังวัตเตยะ สัพเพสะจะวิญญาณัง เอวังเม วิญญาณังโหตุ เอวังเม วิญญาณังมาอโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณัง อนัตตา ตัสมา วิญญาณัง อปาทายะสังวัตติ ติ นะจะลัพพติ วิญญาณัง เอวังเม วิญญาณัง วิโหตุ เอวังเม วิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิงมัญญถาภิกขเว ตังรูปังนิจจังวาอนิจจังวา ตะ ตังกิงมัญญถาภิกขเวสันเวทนานิจจา อะ นิจจาวาติอนิจจา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงวัญญตาภิกข สัญญานิจจา นิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาติสุขังภวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุง เอตัง มะเม มะเอ โสหัมมัสมิ เอ ตัตตาติโน ตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจา วาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสมัสมิ เอโสเมอัตตาติโน เหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจัง วาติอนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังตติมา สุขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปลา นามะสัง กัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตัง อากาจิตเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวาพิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาปะ วาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมปัญญายะทัสสพังกา จา ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวาพิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาปณิ ตาวายาทุเรสันติเกวา เอวาสังขาราสัญญาเอตังมะมะ เนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังนะถาภูตังสัมมปัญญา ยะทัสสพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวาพหิตลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวา สังขารา เอมัง มะวะ เนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติอุตตะ เม ตังสัมมปัญญายะทัสสพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอจันตาวาพิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนังวาปณี รูปัสมิงปินิพพินทติเวทนาปิยามะ นิพพินทติสัญญา ยายะปินิพพินทติสังขาเรตุปินิพพินทติวิญญาณังวิญญามังปินิพพินทตินิพพิน ติง นิพพิน ทัง วิ รัชชติ วิราคามุ ติมุต ตัสมิง วิมุจจมิติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปะกัง อิตถัตตายาติ ปะชานาตีติ อิทะมา มะโรจะสัง ฆะ ภะคะวา อัตตะมานา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนา เวยยากะระณีมังคะลัง ปัญจวัคคียานัง ภิกขุอะปะมุ นุปา ทายะ สา สะ เว หิ จิตตานิ วิมุจจิงสุติ